นั่งลงนั่งลงนั่งลงมามามานั่งลงทางนี้ มามา อ่ะนั่งลงคนละอัน มามา มานั่งมา มานั่งมา มานั่งมาฝั่งนี้ เข้ามา เข้ามาคนละฝั่งอ่ะด้วยกันอ่ะด้วยกันดูกันวิธีกินนมฟังนะยายจะเล่านิทานให้ฟังนะ เนี่ยการกินนมมุกเจ้าเบิ้งนะเนี่ยเด็กแฝดจะกินนมอย่างนี้นะคะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มี กระต่ายกับเต่า เป็นเพื่อนกัน แล้ววันหนึ่งกระต่ายอยากกินผักบุ้ง เต่าก็เลยมีผักบุ้งเต่าก็เลยชวนกระต่ายไปเอา
แมนแมนแมน แมนแมนแมน
โอ้เสร็จแล้วเสร็จแล้วตา ว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกยังไม่เนี่ย
ยังไม่ได้เด็กกินต่อกินต่อ การละครั้งหนึ่งมาแล้ว การละครั้งหนึ่งมาแล้ว
แต่ถ้าครั้งหนึ่งยายมันจะไม่ดู
มีน้องเพชร มีพี่พลอยมีน้องเพชร ลูกของแม่แอนพ่อบอยพ่อเป็นหมอลำ แม่เป็นอะไรลูกแม่ก็เป็นหมอลำ หนูเอาต่ำๆอย่างนั้นแหละเมื่อกี้เนี่ยมันเงยสูงคน
อีก
ฟ้าสีม่วงของพี่พลอยนะ สีชมพูของน้องเพชรนะลูกนะอย่าแย่งกันนะลูกคนละอันนะลูกนะ เห็นไหมเสร็จแล้วเนี่ยสีชมพู คันนี้สีชมพูนะ
เดี๋ยว ตัวนึงลูก
คันนี้สีม่วง เออเยี่ยมเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยพี่พลอยบอกว่าเยี่ยมเลย พลอยบอกว่าเยี่ยมเลย เนี่ย มาเนี่ย
ขาถึงไหมลูก
อ้าว
ถึงไหมขาถึงไหม
อ้าว
ตาก็ลงสุดแล้วนะ
ใครเนี่ย
ถึงไหมขาถึงไหม
ใครเนี่ย
ถึงพอดีไหม
หนูจับห
ลองขี่ให้ตาดูดิ
ู
หนูจับหูเอ้าทำไมหนูมาจับหูตอนนี้ล่ะหนูไม่เคยจับหูนะน้องเพชรอ่ะ
ไม่ได้จับหู หนูไม่เคย
นี่หนูไม่เฉบย หนูอย่าหมุนสิมันขาด หัวจุกมันขาด แม่แม่
เออ
นี่ดูหน้าดูหน้า
เออ แต่ไม่ทำอยู่
แล้วนี่อะไรอ่ะพ่อ
ไอตัวห้องว่าไงเพราะมันแทงกองตุน ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้หรอก
ถอยก่อน
โน่นอน
ถอ
อย่าเพิ่งไล่ถอยไม่ได้มานอนด้วยกันนอนด้วยกัน แม่ไม่มียายคนเดียวนอนด้วยกันนอนคนเดียว เดี๋ยวเสร็จแล้วเสร็จแล้วตาโอ้ยตาเสร็จยังตา
โอ้ ยจะช่วยทำไม
โอ้ยายไม่ได้ชู ยายผักเฉยๆ
แบบเฉย
<laughs> ยายไม่เคยซุกใครยายผักอย่างเดียว
ได้แค่ไหน
มาหมดแล้ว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 ไป ไปขี่รถกันไปขี่รถกันเร็วเร็วเร็วนู่นยายจะพาไปขี่นู่นไปถนนนู่นถ้าหนูขี่เป็นแล้วยายจะพาไปเลยถนนใหญ่เลย
โอเคของพ่ออยู่นี่ของเพชร
จ้า จ้านี่
ของยายแตนอยู่ไหน
ของเพชรสีอะไรลูก
ของยายแตนของเพชรอยู่นี่ของยายเปแตนของยายแตนค่ะ
ไหนอยู่ไหนคะ
ของยายแตนของยายแตนอยู่นี่
อ๋อของน้องเพชรค่ะ
ตาไปกิน
นี่ของพลอยค่ะ
เพชรทำมันให้หนูหน่อยนะทำ เพชรทำเอาอาจากแกดันให้หนูหน่อยนะทำให้หนูหน่อยนะทำให้ใครเลยนะ
จ้า เฮ้ยบอกประเด็ก
มัน
เบรกอยู่ไหมลูก
อีกแล้ว
เหรอพออิ่มแล้วเหรอ
ของพลอย
ของพลอย
แม่
ทำไมแม่เลี้ยวไปอย่างนั้นล่ะ
จะไปเรียนไหนแม่
จะเหยียบกัน
อ๋อเจ็บเจ็บแม่
โอเคไปเอาคนละคันนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะเจ็บนี่ เอ๊ะ น่ากินน้ำมันสิ
พลอยขึ้นกี่มาให้ตาดูหน่อยมันใช้ได้ยัง
โอ้ยพลอยสูงปะสูงป่ะพ่อ
มันได้แค่นี้
เหรอโหมันยาวไปไม่ขาไม่ถึง
โอ้ยเออมานะโอ้ภาษาอะไรเนี่ยเออ
ขาไม่ถึงนะเนี่ย
ถ้าไปตรงนี้ก่อนนะ
เอาเลยมันไม่ล้มหรอกขี่ไป
อย่าไปตรงนี
มัน
ขี่ไป
้
ติดหัวเข่าไหมลูก
ที่อ่ะ เอาไปเลย
น่าจะติดหัวเข่าอยู่นะ
มันติดอะไรอะพ่อมันฝืดนะน่ะ ตัวนี้มันไม่ฝืดเลยตัวนี้มันลอยๆ เออนั่นสิซ่อมได้บานนี่ มันฝืดอย่างลูกละ ลองถีบบังดู
โอ้ตาใส่เบาะไม่ถูก
โอ้ย
มันเลยเข้าไปชิดเบาะ
ไม่ เนื้อมันติด
ตัวนี้เขาอยู่ไปนี่ไปแล้วมันเหมือนฝืดๆเนาะ
คอ
เอาใหม่ช่างใหม่แล้วช่างแก้ใหม่แล้ว
ยึดแน่นเกิน ตัวนี้ก็ลื่นๆเลย
อะไรเอาขามา แกเอาขามานี่
นอนคิดถึงเขา
วัน
มันเป็นท่าแม่งท่าแม่งยังไงนะ อ๋อ ไอ้คันนั้นอ่ะ มันไม่มีไอ้เนี้ย มันเลยแบบ มันเลยปกติ
มันหมุนไม่ได้จะได้หมุนให้หนูหน่อย
อิ่มหรือยังนี่ไม่อิ่มแล้วยายจะไม่ให้นั่งแล้วนะ
ตาจัดการเองไม่ต้อง
ให้ยายขอนั่งหน่อย
นั่นเห็นไหม กินก่อน กินก่อนนะคะ ถ้าไปโรงเรียนแล้วไม่ต้องกินนมนะคะ ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้งั้นคนหนูก็ไม่ต้องไปโรงเรียนใช่ไหม
ยกมือเย้ ตัด
กว่าจะถึง 3 ปีก็น่าจะ
ค่ะ
หยุดนมได้แล้วมั้ง3 ปี
ไป ไป
แต่ยิ่งกินก็ยิ่งสูงนะเนี่ยเด็กเด็กสองคนเนี่ย
ค่ะแม่
สูง กินนมเยอะเนี่ย
ลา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 แม่
สูงขึ้นสูงขึ้นทุกเดือนเลยไปชั่ง
อืม
95 96แล้วมั้งเนี่ย
เย่ ได้เรียนของกัน ที่มามามาลูกมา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 
เอา อะไรทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูก พี่พลอย พลอยของหนูมันเป็นอย่างนั้นนะ พี่พลอย โอ้ก็ตั้งใจกินได้แม่กินให้อิ่มก่อนแน่
ฮัลโหลโลโล
โหแม่เจ้ามาอาบน้ำโดนแท้ ปฏิเฮ็ดหยังข่อยก็ไม่ได้เฮ็ดตะเนี่ย
เออ ลาโลโลฮาโลโลโล เออเออ
เออ
ไอโลโล
เออเออเจ็บเจ็บ
ไอโล
เออเออเออห่วยเจ็บเจ็บพี่หลี มันเจ็บนะ
ฉันว่าเนี่ย
ไอโลโลโลไอโลโลโลไอ ไอโลโลโล
<laughs>
หายเลย
ไม่เจ็บนะเนี่ย เจ็บจริงๆนะ เดี๋ยวเราทำเขามั่งวะ เราทำเขาก่อน เราจะไปไหน จะไปไหน ไปไหน
ไปถัดน้ำ
ไป ขึ้นใหม่ดิ
อ่ะ ขึ้นใหม่ดิลูก เอาขึ้นไป
หายเลย
พ่อออกก่อนนี่เดี๋ยวเหยียบแล้วนะ เอาเหยียบ เหยียบ เหยียบ อ่ะ ไปใหม่ เอิด ลงค่อยๆ เอิบ ค่อยๆ <laughs> ไปได้ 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 ไปได้ลูก
หายเลย